ที่เปิดมาซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือเราจะทำแค่ 15 EP นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคก็ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
reaction
อนิเมะนะคะ ซึ่งถ้าใครดูตัวที่เป็นหน้าปกแล้วก็คงจะรู้ว่าเราจะมา
ใช่ ใช่
reaction โลกอันสมบูรณ์แบบคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ
โลกอันสมบูรณ์แบบ
แต่ชื่อไทยแปลเป็นอย่างนี้
ใช่ แต่ฉันเห็นหน้าปกแล้วฉันคิดถึงถังซาน
ก็เลยว่าน่าจะดู
หรือไม่หรือเพราะว่าพวกเราอะดูอนิเมะแค่ถังซานแกเราก็เลยรู้สึกว่าทุกอนิเมะคือถังซานใช่แต่น่าจะบริษัทเดียวกันปะ
ไม่ ต่าง แต่ว่าก็คือ มีคนมาไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ยังไม่ได้สืบอะไรทั้งนั้นแหละแต่ก็มีคนเหมือนแนะนำมา
โอเค
ซึ่งเราอ่ะน่าจะทำ
อืม
ประมาณ 15 ตอนเพราะว่างานเราอ่ะจริงๆมันจะมีถังซานภาคหนึ่งเรา react จบไปแล้วเนาะถังซานภาค2เราก็กำลัง react แล้วคิดว่าเดี๋ยวถังซานภาค2ก็ว่าจะ react ให้จบเพราะแล้วก็ใน WeTV อ่ะมีอนิเมะที่เป็นการ์ตูนอ่ะอยู่หลายๆเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามีคนแบบคาดหวังในความ
อืม อืม
react อะไรเงี้ย ก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไปลองชิมอยู่หลายๆเรื่องแต่ว่าเราก็คือเราจะแบบไม่พยายามแบบดูทุกเรื่องเพราะไม่งั้นนะมันก็คือตัดต่อยาวไปเรื่อยๆแล้วก็คือ่ก็ไม่มีวันจบสักทีอะไรทั้งเรื่องแล้วก็จะมีคนตามอยู่หลายเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องเราก็เลยตัดสินใจว่าแบบโลกอันสมบูรณ์แบบอะน่าจะ15
อืม ใช
EP แล้วก็ถ้าเรามีว่างอีกก็เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องใหม่มาอีก15 EP 15 EP เนาะเราก็จะพูดอันนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคนเราไปดูกันเลย
ใช่ หมายถึงบริษัทเดียวกัน หรือเปล่าไม่รู้ อุ๊ยหล่อมาก
คือภาพไตเติ้ลอะ
กูเห็นแค่ปากกูก็
คือจันทราอัสดงอะไม่แต่ขออธิบาย
มึง คือทำไมเริ่มต้นอะแป๊บนึงทำไมเริ่มต้นต้องอุ้มลูกทุกเรื่องไม่เข้าใจ อ๋อชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อะไรจึงอีนะถอย
ไหนก็กลับไปใหม่ดิ
สือจื่อเหลียง
สื่อ
สื่อจื่อหลิง ชื่อต้องค่อยๆจำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเริ่มชินกับจีนละ
หรอ
หรอเออใช่ อุ้ย ใครอะ
จวนอ๋องอู่
จวนอ่องอ้วน น่าจะเป็นชื่อตำหนัก
หรือเปล่า
หู1 ต่อ 100ค่าก็ไม่หวั่นและมีลูกอยู่ในมือโอ้ลูกแม่
อันนั้นเสือแล้วมือ
เฮ้ยมึงมันจะเหมือนปรมาจารย์ลัทธิมารเอาอีกแล้วกูชอบเปรียบเทียบอะไรแบบนี้
ก็เป็นคนจารัฐิบาล
แบบตอนแรกมันจะเป็นการสูญเสียเป็นการแย่งชิงแล้วก็ค่อยมาแบบคลายปลงไง
เป็นอะไรกันไม่รู้
สือหยวนสืออี้
เสือหยวนเสือยี่
จำไม่หมดหรอกมึงเอาจริง
ฟังไปก่อน โอ้
ไม่คิดถึงกังฟูแพนด้า
ไม่ใช่คิดถึงไอ้เนี่ยอะไรวะมังกรอะ ไวกิ้ง
อ้าว มึงแต่ตอนแรกที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเหมือนดาจา
วิแล้วทำไม
คนนั้นไม่มันอาจจะเหมือนพระเอกกูที่เสียสละก็ได้นะ
อ้าวมังกรทองแล้วมังกรทอง นี่คือใครคะ
ไม่อาจจะเหมือนถังซานที่เสียสละไอ้มังกรก็ได้นะนี่มันอาจจะเป็นแบบ พิภพแรกอะไรเงี้ยเกิดใหม่
แต่ชื่อเรื่องก็ดูน่าสนุกนะโลกอันสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบคืออะไร
อย่าบอกนะถอดเสื้อแล้วก็โดดลงไปตายเหมือนถังซานไม่เอานะ
กู
มีกำเนิดสูงสัก แต่ถูกคนในตระกูลทำร้าย
เสียสละลูกชายของเจ้า นับเป็นวาสนาทั้งเผ่าพันธุ์เจ้าต้องเสียสละ
เจ้าอย่าได้ฝันเลย
อ๋ออยากได้ลูกเหรอ
แปลว่าเขาจะส่งลูกไปเกิด
ไม่ไอเสื้อแดงอยากได้ลูก
รู้กูแต่กูคิดว่าแบบต้องส่งลูกไปเกิด
วิ ดาบกูคิดถึงใครรู้ปะฉินซิน
กระบี่เฉิงซิน
ตีไปไร้กลับไม่ใช่นั่นมัน
สงสาร
เทพสมุทร ขอดูหน่อยสิวิแต่พ่อหล่อมากอะลูกเกิดมาต้องหล่อแน่ๆ
ฉินจือหนิง
เนี่ยคนเนี้ยตอนแรกกูคิดถึงไอ้นี่ นาจา ไม่แต่มันก็ไม่ใช่ท่านพ่อนี่เสื้อแดงมันก็ท่านพ่อมันก็ไม่ใช่แล้วไง
เฮ้ยโดนลูก
กูนึกว่า
โอ้ยกูนึกว่ากูนึกว่ามือลูก
มึงกูนะลูก เออ
ทำไมถึงอยากได้ลูกของคนคนนั้นน่ะ
มันอยากฆ่าด้วยซ้ำมันบอกให้สละไม่ใช่หรอ สละแปลว่าฆ่าหรือเปล่า ปัญหาอยู่ตรงนั้นหรือ ถ้ามึงยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
โห
มึงเอาดาบมาตีมันตั้งแต่แรกวะ
โอ้โห ไม่ต้องมีแล้วมั้งดาบนะ พ่อดีเด่น กูก็มีเหมือนกัน
ไม่คือ ไม่แล้วถ้ามึงเบอร์เนี้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว กูเป็นคนนี้กูจะเป็นคนนี้
แล้วเขาจะ สู้ด้วยดาบทำไม อ๋อเพื่อความยิ่งใหญ่ เกรียงไกรในแดนนี้
เสือกับมังกร
มังกรพยัคฆ์
ฮะ
โลกอันสมบูรณ์แบบ
จบละ
หมู่บ้านต้าฮวงสือ
อ่ะจบ
จบละ
ไม่ใช่จี
หลายปีต่อมา
อ่ะ บทสรุปกูยังไม่รู้เลยจ้ะ
พระเอกโตไงอีกคนนั้นที่อยู่ในอ้อมกอดอะ
ม้าหรือว่า
เสือชีต้า
หมาป่า
ไม่รู้ หมาป่าหุ้ยเก่งกูเสือชีต้ามาเลยกู
แน่นอน
ว่ากำเนิดไหม
วานอนหรอ
น่ะแม่งคล้ายๆอีนั่นเลยป่าสิงโต
ป่าสิงโต
กูยังตื่นกันป่า ว้าวป่าสิงโตชื่อกู
แต่ก็น่ารักกว่า
เออ ไข่เหรอมันกำเนิดไข่ขึ้นมา ไข่แบบ
การกำเนิดโลกเหรอ
ไข่กำเนิดพระเอก แปดทวีปอะไรเงี้ย
วิตาเหรอ ซิงหลัวปะเนี่ย
มึงพวกเรามาเชื่อแม่งคนละเรื่องเลย มันคนละจักรวาลแล้ว
อ๋อเหรอเอาจากว่าเดียว
หมู่บ้านสื่อ
อุ้ยมันดูแห้งแล้งเนาะ แต่ภาพสวยมากมึงแต่ภาพสวยมาก
หมู่บ้านสือเฟิง
พระอาทิตย์แรกแย้ม ทุกสรรพสิ่งเริ่มต้น
เออ มีขวดน้ำ
ถึงอาจารย์คนนี้ นี่คือเด็กคนนี้หรือไม่
สือเฮ่า
สื่อห้าว
คือคนนี้
อืม
ทุกเช้ามันฝึกวิชา ฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง กระตุ้นโลหิตเส้นเอ็น เพื่อให้มีร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่งเพื่อใช้ชีวิตในเทือกเขาที่กว้างใหญ่เข้าใจไหม
แต่มันคือเหมือนกลับไปยุคหินไง ยุคหิน
เข้าใจครับ
เครื่องแต่งกายคือยุคหินไง
อืม
แบบมึงเข้าใจปะ ยุคหินอะแบบใช้ไฟอย่างเงี้ยจุด
เจ้าจ๋าเจ้าดูนะต้องทำแบบนี้
ไม่ล้มด้วย
ท่านปู่หัวหน้าเผ่า
ไม่แล้วทักษะพื้นฐานดี
สือหวินเฟิง
ถึงเจ้าจะอายุน้อยตัวเล็กกว่าเพื่อนๆแต่เจ้าเป็นคนที่ขยันมาก
สือจงโห
ป่าเขากว้างใหญ่ไร้ขอบเขต พวกสัตว์ร้ายออกมาอาละวาดถ้าพวกเจ้าไม่ฝึกวิชา จะต่อกรกับพวกสัตว์ร้ายไม่ได้
ต่อยด้วยหมัดเนี่ยนะ
อืมแต่น่าจะอย่างนี้พี่จิ๊บไม่มันน่าจะมีกำลังภายในด้วยแหละมึงเออ
ยุคหินเนาะคิดเหมือนกูใช่ไหมมันคือแบบความยุคหินอะไรเงี้ยลาวาอะไรเงี้ย
โอ้โหมึงดูลาวาขนาดนี้น่าจะเป็นการกำเนิดโลกอะ
แรดเพลิงสอง
ใช่กำเนิดโลก
แรดเพลิงสองหัว
เนี่ยมันก็เป็นแบบไดโนเสาร์อะไรเงี้ยถ้าอิงกับแบบประวัติศาสตร์อะนะ
โอ้ แรดเพลิงสองหัว
เออเออจริงด้วยว่ะ
สือหลินหงสือโสซานใช่แล้ว
เนื้อของมันเรากินได้เป็นเดือน
เอาแก่นพลังไปทำยาให้เด็กๆคงจะดีไม่น้อย
แล้วจะรออะไรแล้วข้าไปเอาเนื้อมันกลับไปเมียข้าต้องดึงหูข้าอีกแน่ๆ
ยุคหินมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอวะยุคตีถ้ำ
เฮ้ย
ไม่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 ยุคหินยังกลัวเมีย
อ่ะ
โซซาน
เออ ก็ไม่แปลกที่ปัจจุบันเป็นอย่างนี้
ข้าจะสู้ตายกับเจ้า เจ้าสัตว์เดรัจฉาน
น่าจะเป็นแค่หินนะอู้
เจ้าสัตว์เดรัจฉานมันจะตายแล้วฆ่ามัน ฆ่ามัน
สงสารน่ะ
ไม่แต่มันก็ไปทำยา
ไป
ทุกคนมันก็แบบ
รักชีวิตตัวเอง
มีเรื่องนั้นยังสัตว์วิญญาณเลยก็แบบว่า ทุกอย่างก็ต้องแลกอ่ะ
รีบหนีแล้วอินทรีกันฟ้า
คนปกป้อง หยุด เอ้ามึงสู้กันเองเหรอ
อินทรีเกล็ดฟ้า
มันเอาอะไรไปอ่ะ
เอาไปแดก
บ้าจริงเจ้าอินทรีเกล็ดฟ้ามันมาล่าสัตว์ในถิ่นของเรา
มึงสัตว์กับคนก็ยังตีกัน ปีกมึงไม่ไหม้ซะหน่อยเหรอ
เอ้ายังตกมาที่เดิมอีกเหรอเนี่ยนึกว่าบินไปไกลแล้ว
สือเฟยเจียว
เรียกความจริงอะนะ ปล่อยชื่อไปเถอะ
เฮ้ยโอ้ย
<laughs> คือแบบ มันจะแดกคนไหมคะ
อาหูข้าจะไปล่อมันฮะ
กูเห็นค้อน
เฮ้ยเจ้านกบ้าแน่จริงก็ลงมา
แม่งทวง ค้อนทอง
เฮ้ย
มันเอาคนเป็นอาหารด้วยเหรอ
ทุกคนไปฆ่ามันฆ่ามัน
วิลาวาจะปะทุ
ล้างโลกหนึ่ง แต่ทำไมเราต้องดูยุคก่อนหินทำไมอะ
แต่ว่าเวลา ไม่แต่มึงรู้สึกป่ะว่าตอนที่ลาวามันละลายอ่ะคนที่รู้สึกก่อนต้องเป็นสัตว์เว้ย
มดอะไรเงี้ย
เออ อย่าบอกนะว่าตายหมดอ่ะ
เกิดเรื่องประหลาด หรือว่าจะมีสมบัติของสวรรค์ถือกำเนิด
ก็คือเด็กคนนั้นเหรอมั้งแบบ
อ่ะแล้วทำไม
อุกกาบาต ใช่แล้วทำไมถึงแบบ มันข้ามถึงวันสิ้นโลกแล้วมั้งหรือเปล่า
หมายถึงว่ามันเกิดจากไอ้ลาวาก้อนเนี้ยเหรอ
แรดเพลิงสองหัวเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากหนึ่งร่างสองหัวหนึ่งหัวมีสองเขา
แล้ว กูต้องรู้แล้วไง
แรดปกติมันมีงอกแง่งเดียวเฮ้ยนี่ไงมันโตแล้วเหรอ
เออ
พวกนักล่ากลับมาแล้ว
อ๋อได้มาด้วย
เขากลับมาแล้วเริ่มเลยนี่
เจ้าอินทรีเกล็ดฟ้ามันตกใจหนีไปแล้วพวกเราจึงได้ล่าก่อนโต
เริ่มเลย ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อ้าวกูก็นึกว่าใครจะถือกำเนิด
วันนี้
จริงจัง
แล้วไม่มีใครแบบเสียชีวิตใช่ไหมจากลาวาเก่งเนาะ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
น่ะมึง
ท่านพ่อท่านพ่อท่านกลับมาแล้ว
วิ่งหลบลาวา แม่งยุคนั้นโคตรเทพเลยวิ่งหลบลาวา
ข้าคิดถึงท่านมากเลย
เขาไม่มีพ่อเหรอ
พ่อมานี่
ใช่
จะดูกล้ามพ่อสิเป็นไง
ของข้าก็มี
หรือกำเนิดจากไข่เปล่าพี่แกกำเนิดจากไข่
ท่านพ่อเก่งมาก
แน่นอนพ่อของเจ้าแข็งแรงมากไม่เคยกลัวสิ่งใด
ยอดเลย
นี่ไงพ่อ
เจ้าตัวเล็ก
ท่านปู่หัวหน้าเผ่าเมื่อไหร่ท่านพ่อท่านแม่ข้าจะกลับ
พวกเขาเดินทางไปไกลมาก เจ้าตัวเล็ก
พวกเขาไม่คิดถึงข้าเหรอ
แปลว่าไม่รู้จักความตายแน่เลยแบบตายแล้ว
อืมอืม
พวกเขา
อะไร
รักเจ้าตัวเล็กมาก มา ปู่จะพาเจ้าไปดูว่านักล่าเขาล่าได้สัตว์อะไร
ฮะ อืม
ความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยมันน่ากลัวเสมอมึงเชื่อปะ
นะ ท่าน
เทพเจ้า
คือมันต้องมีการพรากจาก
ปู่
วิญญาณเทพเจ้าหลิวเป็นที่เคารพของชาวตาห่วงเกิดมาต้องลำบากพายุสายฟ้าฟาดแต่เข้มแข็งทรหด เป็นตายไม่หวั่นจริงใจไม่เคยเสแสร้ง
หรือมันเป็นศึกของเทพเจ้าที่มัน ช่วยเหลือ
ซื่อตรงต่อฟ้าดินจิตวิญญาณที่ซื่อตรงและยิ่งใหญ่ คุ้มครองประชาราษฎร์ให้หลุดพ้นจากเพศภัย เทพเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ ขอสวรรค์คุ้มครองหมู่บ้านสือ
แต่มันยังขาดอันนึงก็คือ ดีที่ ชนเผ่าเนี้ยมันไม่เอาคนมาแบบบูชายัญ เออ คุณนึกว่าแบบ
นี่เชื่อพ่อนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากลงอ่ะไม่อยากแช่
ไปเจ้าเชื่อฟังพ่อได้ไหม
อ๋อแช่น้ำยา คุณนึกว่า
อย่าดื้อสิ
หาเอาลูกไปต้มตกใจ
เจ้าอย่าดื้อสิ ไป ไปเลยไป
โอ้
ในอ่างน้ำนี้ใส่ยาบำรุงกำลังเป็นแก่นแท้ของแรดเพลิงสองหัวที่หาได้ยากข้าขอรับประกันหลังจากแช่ยาแล้วเอ็นและกระดูกของพวกเจ้าจะทัดเทียมกับพวกสัตว์ใหญ่
แล้วทำไมปู่ไม่ใช่ลงไปแช่ด้วย
เด็กๆพวกเจ้าต้องอดทน
ท่านปู่หัวหน้าเผ่าหลังแช่ยาจะได้กินนมสัตว์ท่านพูดคำไหนคำนั้นนะ
<laughs> จะวางใจเถอะอยากกินมากแค่ไหนแต่ก็กินได้เลย
ดีจังเลยถ้าเช่นนั้น ข้าต้องอดทน
เจ้าตัวเล็กมีพรสวรรค์อย่างมาก
เฮ้ย
ฮะ ทั้งหมู่บ้านสือมีเพียงหัวหน้าเผ่าที่ควบคุมอักษรรูนได้
แล้วไงอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ข้าทนไม่ไหวแล้วแสบแสบแสบ
แต่ว่าตัวเล็กนิ่งมากเลยนะ
ข้าไปก่อนนะ
คิดถึงไอ้ banking อ่ะ
ไปด้วย ต้องแช่แล้วไปดีกว่าไปแล้วไปแล้ว
แต่ถ้าประเทศไทยก็คือว่าน กระดูก
เจ้าตัวเล็กมันคือแก่นของแรดเพลิงสองหัวรีบทำลายมันซะอย่าให้มันหนีไปได้
ทำไร
ร้อนมากร้อน
ไม่ทำไร
มันร้อนมาก
ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว
เสือ
แรงมาจากไหน
กำลัง ที่จะโทรอะ
โอ้ย ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย คิดไม่ถึงว่าเด็กคนนี้จะมีพลังที่มหาศาลสามารถเทียบกับพวกสัตว์ร้ายโบราณ ต้องใช้แก่นแท้ที่สืบทอดมาแต่โบราณทำพิธีชำระให้เขา
กูหน้าเอ๋อมากเลยแบบ
เฮ้ย ท่านปู่หัวหน้าเผ่าข้าจะดื่มน้ำนมสัตว์ได้หรือยัง
ได้
คิดถึงใครรู้ป่ะอยากคู่จิ้นอ่ะ
เจ้าอยากดื่มมากแค่ไหนก็ไปดื่มได้เลย
ว้าว
ทั้งหมดที่มึงทำอ่ะ
ดีจัง
เออ
เพื่อดื่มนม
เออ
เจ้าตัวเล็ก เจ้าเก่งมากเลย เจ้ามีพลังมหาศาล
เขินเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีคนไม่ชอบเออ
ทำได้ยังไงเนี่ย บอกพวกเราบ้างสิ
เพื่อให้เรื่องสนุก
เอ้า มึงวิ่งออกไปคนแรกเลยนะฉันเห็นนะวินี่ไงน้ำนม
ฉันเห็นนะ
น้ำนม
เทพเจ้าหลิว
คิดถึงยางพาราเลย
น้ำนมสัตว์ที่ข้าชอบดื่มมันอร่อยมาก ถ้าลองดื่มดู
<laughs>
เฮ้ย
ให้เทพเจ้า
เออ
ท่านเป็นจิตวิญญาณที่คุ้มครองหมู่บ้านสือของเรา
น่ารัก
ท่านพ่อท่านแม่ข้าเป็นชาวหมู่บ้านสือ ท่านคงรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ใด
เนี่ยแหละ
แต่คิดถึงเลยอวตาร
เนี่ยแหละพ่อแม่เองอยู่เนี่ยแหละเทพเจ้าหลิวก็คือพ่อแม่
ข้าอยากบอกพวกเขาข้าปกป้องหมู่บ้านสือได้แล้ว แต่ว่าถึงข้าเจอพวกเขา เขาหน้าตาเป็นยังไงข้าก็ไม่รู้
กูว่าพ่อคนนั้นอะ
ข้าคิดถึงพวกเขา
ทิ้งคนนี้ลงมาหรือเปล่าแบบมันก็เลยไม่มีแบบพ่อแม่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ถ้าเชื่อมนะ
อืม
เด็กนี่แล้วเหมือนนาจาเลยอะคนที่อยู่บนนั้น
หูหนิว
ดูดนิ้วมัน
ข้าโตแล้วนะข้าดื่มน้ำนมสัตว์ข้าไม่ดูดนิ้ว เอ๊ะเจ้าจ๋ออยู่ไหนเขาไม่พาเจ้าไปเล่นเหรอ
ท่านพี่ พวกเขาไปหาไข่นกยักษ์
อ๋อ ไข่นกยักษ์เหรอ หูนิ้วเจ้าฟังข้านะเจ้ารีบกลับไปหาท่านปู่
ทำไม
รีบกลับมานะ
<laughs> แค่โตแล้วแค่ไม่ดูดนิ้ว
เออคนนี้ไง
ทะเลาะกันแน่เลยอ่ะ
ว้าว ไข่ของอินทรีเกล็ดฟ้าหาง่ายมากเลย
โอ้ยเหนื่อยโอ้โห
แหมข้าไม่เคยเห็นไข่ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
หน่อย
ถ้าข้าได้กินข้าจะมีพลังเหนือเจ้าสือเฮ่า
น่ะ ชอบจังเลยความอิจฉา ทำให้มึง